สวัสดีจ้าก็มาพบกับสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สมพรจะพาเพื่อนๆมากินผักชนิดนี้กัน นี่เลยเห็นยอดแล้ว คงรู้กันนะคะว่าเป็นอะไร ผักอันนี้ก็คือผักกูดนะคะ ก็ไม่ค่อยได้เห็นได้กินเท่าไหร่นะคะ วันนี้สมพรก็ได้ไปเจอในตลาดนะคะ ก็เลยซื้อมากะว่าจะนำมาผัดนะคะ ผักกูดนะคะก็เป็นผักชนิดหนึ่ง ซึ่งอยู่ในตระกูลเฟิร์นนะคะนำมาปรุงเป็นอาหารได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะนำมายำนะคะนำมาผัด นำมาแกงนะคะ แกงกะทิก็ได้หรือนำมาลวกจิ้มน้ำพริกลวกกะทิ ส่วนมากนะคะจะไม่นิยมกิน แบบสดๆนะคะ เพราะผักกูดนี่จะมียาง เหนียวๆนะคะ ก็ต้องเอามาทำให้สุกก่อนนะคะ ผักกูดนะคะก็เป็นผักที่มี ประโยชน์แล้วก็เป็นผักสมุนไพรด้วยนะคะ วันนี้สมพรก็เด็ดนี้นะคะจะนำไปผัด ใบของผักกูดนะคะ ใช้ต้มน้ำดื่มหรือกินสด ช่วยแก้ไข้ตัวร้อน แก้พิษอักเสบ แล้วก็ยังช่วยบำรุงสายตานะคะบำรุงโลหิต แก้โลหิตจาง ป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันนะคะ นี่ยอดอ่อนๆนะคะ ซื้อมา 3 กรัมนะคะ ก็ 40 บาทนะคะ เพื่อนๆแพงไหมคะ สมพรไปเห็นนะคะ ก็ไม่ค่อยได้กินแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอ ก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็ยังช่วยขับปัสสาวะอีกด้วย ลดความดันโลหิตสูงนะคะ ลดคอเลสเตอรอลในเม็ดเลือด แล้วก็ยังมีสารเบต้าแคโรทีน แล้วก็มีธาตุเหล็กสูงนี่ยอดอ่อนๆ นี่นะคะ ลวกจิ้มน้ำพริก ลวกกะทิ อร่อยนะคะ นี่จ้าเด็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ผัดนะคะ ยอดอ่อนๆ ซื้อมา3 กรัมมองดูก็เยอะนะคะ แต่เวลาเราไปผัดแล้ว มันก็จะยุบลงนะคะ ก็ได้ชามหนึ่งนะคะ ประโยชน์ของผักกูดนะคะ ก็มีมากมายหลายอย่างสรรพคุณก็ดีนะคะ นิยมปลูกเป็นพืชผักชนิดหนึ่งเลย ส่วนมากก็เราจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะสำหรับ ผักกูด ทีนี้เราก็มาดูเมนูผักกูดกันนะคะว่าเอาไปทำอะไรกินได้บ้างนะคะ นอกจากจะลวกจิ้มน้ำพริกแล้วนะคะ ก็ยังนำมา ผัดใส่น้ำมันหอยนำมายำหรือปรุงรสในแกงจืด แกงเลียง แกงส้ม แกงกะทิ นี่เลยหรือนำไปใส่ไข่เจียวก็อร่อย ว้าว ได้แล้วนะคะเมนูจะลองนำไปใส่ไข่เจียวดูนะคะ ข้อควรระวังในการกินผักกูดก็มีนะคะก็คือไม่ควรกินแบบสดๆนะคะ เนื่องจากสารออกซาเลตในผักกูด อาจเพิ่มความเสี่ยงโรคนิ่วแล้วก็ โรคไตอักเสบได้นะคะ ดังนั้นควรปรุงสุกก่อนที่จะนำมากินนะคะ นี่ก็เป็นสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพที่สมพรนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ นึกออกไหมคะว่าจะนำไปทำเมนูไหนดี สมพรกะว่าจะนำไปผัดก่อน ผัดน้ำมันหอยจ้า แล้วก็วันหลังค่อยนำมาใส่ไข่เจียว พูดถึงก็อร่อยแล้วนะคะสำหรับผักกูด ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าสมพรจะมีเมนูอะไรมาฝากอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้สมพรต้องไปก่อนแล้วจ้า ก็เอาไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ